คืออันกกดอกไม้ยางเนาะ <laughs>
โป่งทะเล
โอ้เพิ่นฮ้องกันต้นอีหยังก่อยล่ะ
แปลว่าโป่ง
โป่ง
โดย
โป่งทะเล
เกิดมายังไม่เคยเห็น
โอ้ยหมักพริกว่านี่ฮะเอาหมักพริกอีหยังนี่
เกิด บ่ฮู้เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย
แล้วข่อยก็ข้างข้างแรกคือกัน
ครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs> มันก็เป็นหมักพริกรสชาติแบบเดียวกับหมักพริกเฮาบ่นี่ฮะ
บ่มันจะบ่เผ็ดเลย จะบ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดบ่โอ้
ดีแล้วปะ
โดยโดยโดยโอ้หมักพริกอีหยังก็เพิ่นฮ้องนี่แม่ค่ะ
เขาหากเอามาส่งแต่ยังไม่ได้ว่า
โอ้โอ้คักเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมันคล้ายๆคืออันไอ้ดอกมะลิเนาะคือดอกไม้พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาเมื่อนี้อยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ห้านขายต้นไม้เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่มันใหญ่เลย
อ่ามีใหญ่ๆอยากได้บ่
พอซื้อแล้วเนาะ
พอซื้ออยู่ <laughs> มีว่าแล้วซื้อไปก็ได้กินแล้วเนาะ
มันหมากเลยเนาะ โอ้ยของแท้แล้ว
<laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนพบพ่อกับแม่น้องอนนท์มื้อนี้ก็อยู่ต่อหน้าห้านต้นไม้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
สิมาต้นซื้อต้นพริกบ่
งาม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 เหรอ
จะสิมาซื้อต้นพริกบ่
ต้นมะพริกทุกวันมีแล้ว
นี่แล้ว
อ่าโดยสบายดีมื้อนี้พุ่นทางบ่าวแสนเพิ่นมื้อนี้จักเพิ่นสิซื้อต้นหยังเพิ่นพา
มาเบิ่งก่อนเนาะ
อ่ามาเบิ่งโอ้ข่อยกับครั้งแรกได้ได้เข้าอัน
ต้นหยังเขาเอิ้นว่าปลูกแบบว่าเออเอิ้นเงินเอิ้นคำมาหั่นนะ
ฮะ โอ้ยไปถามเจ้าของห้านเด้อข่อยก็อยากได้คือกันข่อยก็อยากได้อยู่ได้ไหมล่ะ <laughs> เอ
บ่ บ่แม่ค้า บ่แม่ค้า ต้นต้นแบบไรเขาเอิ้นว่าปลูกปลูกอยู่หน้าบ้านเอิ้นเงินเอิ้นคำมาน่ะต้นใด
อ
ใจสอนคิดสอนคำ
เออ
โอ้อ๋อหลอกยังสงามแท้นี่
ใช่ไหม อันนี้นะธรรมดา
โอ้ยคัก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 พี่น้องเอ้ย
นี่ก็นี่นะอันนี้นะเป็นเป็นต้นไทรธรรมดาไทร
อืม
เขาเป็นไทรสอนเงินสอนคำนะมันเป็นงานเป็น
อื
เออ
มีแต่ว่า
ม เอาเอาเอา
มันใหญ่เนาะ
สบายดีทางนี้เนาะโดยสบายดีทางวาเซนพร้อมเนาะโดย
ไป แล้วก็โตเป็นโป่งทะเล
เออเนาะ
สิเป็นได้
เป็นดอกไม้เลยยังได้เลย
สิมาหาเอาอันต้นเงินต้นคำบ่เดี๋ยวนี้คือนี่ไหน
เออต้นยัง โอ้
อันนี้บอ
อันนี้งามเลยนี่ค่ะ
ต้นอันนั้นฮนุมาน
หนุมาน
โอ้ย
โอ้มีความหมายว่าในใดก่อนนี่ค่ะ
มันเป็นนั่นความหมายกับอันพวกอันเป็นสิ่งที่ดีขนาดเป็นสิ่งที่มงคลขนาดเอิ้น้ถ้าเป็นอันคน
โอ
แม่เบิ่งต้นอันใดก็งามเบิดหน่อย
อื่นแม่ตามที่เฮานับถือเงินคำบ่มันเป็นน้ำดอกมันถ้าว่ายามที่เฮาปลูกมันบ่เป็นดอกเลยกะมันก็บบ่มีความหมายถ้าว่าเราปลูกแล้วมันเป็นด้อกมันมีขึ้นมา
อืม โอ สิมีโชคมีลาภสิบ่อ๋อพี่น้องเอ้ยต้นกุมารเพิ่นว่าเนาะงามงามพี่น้องเอ้ยดอกเพิ่นคล้ายๆคือดอก
แม่แม่
อยากได้
เข็มเนาะ
นั่นอยู่พี่น้องเนาะคันอยากได้มาปลูกอยู่แต่ว่ามันเอาเมื่อยาก
<laughs> มันหลดจักเนาะ
ว่าไง ต้นหยัง
อันนี้นี่เฮาอยู่ไสนี่บ่าวแซนบอกป้าดุงอยู่
อ่าอยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์พี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่สวรรค์พี่น้องเนาะ
เออ
มาซื้อต้นหมากม่วง
มักม่วงบ่
กับดอกอ่าหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องมีอยู่บ่ทางห้านเพิ่นมีบ่อันนี้เลยเหรอบ่แซนอ๋อเฮาสิเอาไปได้เลย
มีบ่มีมี
<laughs>
เออมีต้นงามเนาะนี่ต้นม่วง
อ๋อ มักม่วงยังแค่เบี้ยน้อยนะเอา
ต้นประมาณ
เอาตัวน้อยซะ
ต้นประมาณนี้ต้องซื้อได้
เนาะต้นประมาณนี้น่ะถือได้อยู่
คันว่าใหญ่ก็ว่าโอ้คันว่าได้ใหญ่กว่านี้
แต่ว่าใหญ่กับคนละราคาบ่บ่แซนเนาะ
คนละราคานี่ราคาราคา
มักม่วงยังบ่แซนเจ้าอยากได้นะ
ตัวนี้ม่วงยังก็ตัวเดี๋ยวเสวยใหญ่
เขียวเสวยใหญ่
ม่วง ใหญ่ๆไปเขากินเมื่อวานนี่มันจะ
เขียวเสวยใหญ่เนาะเออเฮาว่าบ่ฮู้จักชื่อมันติอันเฮากินมื้อวานนี่หั้นนะ
สวยงามอยู่
อ๋อคักแท้นี่เพิ่นฮ้องต้นหยังนี่บ่แซนคล้ายๆคือต้นตาวแท้นี่
แต่บ่ฮู้
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยขนาดต้นไม้เนาะมีแต่ต้นงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าให้กว่าต้นไม้ยางพี่น้องเอ้ย
ต้นอะไรก่อนเนี่ย
ต้นเท่าไหร่ก็ใช่อันนี้อุ้ย
อืม
ยังอ่ะ
อะไรบาด
โอ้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 ยางแตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ข้างผู้รถสามล้อเรายางหน้าแตกที่ทอบ่เกิดอุบัติเหตุ
แตกบ่นะ
<laughs> ตอนเราเข่าหิมทันนั่นน่ะโอ้ยยางหน้าเรานะพี่น้องเอ้ยเนาะแตกแปรเลยแต่ว่าแตกใส่อันห้านอันสอบธรรมจัก <laughs> ตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะยางแตก
เนาะ <laughs>
เอาเอาเบิ่งเนาะเบิ่งเวียกเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย
ลาวเนาะอืม
ใส่ไล่ละบ่
เอ้า เพิ่นร้านเออร้านได้ร้านเดียวกันบ่หรือว่าได้นี่
จังว่าเด้อบ่เซน
ฮะ
ข่อยก็บ่จักคือกัน <laughs> เจ้าพาไปไป
<laughs>
ฮ้านเพิ่นมีบ่
คนละร้านบ่กับของเพิ่นหรือว่าร้านเดียวกันบ่
โอ้คนละฮ้าน
อ๋อ คนละร้านได้พี่น้อง
คนละฮ้านบ่เซนเลย
<laughs> เอ้าเห็นเนาะว่าได้เข้ามาแล้วก็สิสินั่นสิว่าอ่าซอยนั้นสิเอาหน่อไม้น้องๆแหน่ตัวนั้นเนาะ
ซอย อ่าอันนี้เอาหมักม่วงซะเนาะซอยกัน
เออเนาะ <laughs> แล้วก็
หาหาเลือกต้นอ่าสีตรงๆแน่ว่าซั่นนี่ตรงๆงามๆซื่อๆอะ
ร้านเดียวกัน เอ้ยคือ
ตรงแล้วบ่
ใบมันถึงนั่น
อ่าเอาใบสีลายๆ <laughs> ตัวอันน้ำมือเจ้าเด้ค่ะ บ่แม่นตัวน่ะตัวน่ะ ตัวนี้ได้พออ่าตัวน่ะช่องสีคักอยู่ ยอดช่องสีแตกอยู่ อืมต้นนี้งามพี่น้องเอ้ย
ข้างนอก
เพิ่นห้องต้นหยังเด้เนาะ คือคล้ายๆคืออัน คืออันกกดอกไม้ยางเนาะ <laughs>
โป่งทะเล
โอ้เพิ่นห้องกันต้นนี้หยังก่อยล่ะ
แปลว่าโป่ง
โป่ง
โดย
โป่งทะเล โอ
มี
้
รถใหญ่พอได้พอซื้อมาไว้อยู่ต้นไม้
แม่นเนาะงามพี่น้องเว้ย
มันแบบว่าซื้อมาตั้งไว้อะนะ
ตั้งเอาความสวยงามเนาะ
นี่เราเอาเมื่อบ่ได้ซื้อ
ซื้อเอาเมื่อบ่ได้อยากได้เอาเมื่อบ่ได้
<laughs> นะแต่อยากได้ต้นใหญ่นี่ยังบ่ได้ทีนะ
<laughs> จะมาน่ะเอาต้นใหญ่แล้วคักเนาะ
เออ
ใหญ่ไว
อยากได้ต้นใหญ่แล้วมันจะเอาบ่ได้พี่น้องเนาะ
มันถือยากเนาะ
คิดนะนะต้นหาสิพันอยากได้อยู่
อันใด
แต่ก็เมื่อยเนี่ย
มันอุ้ยไก่ได้อยู่สวรรค์พี่
นี่
<laughs> เจ้าอยากได้ยังอะนะ
ต้นมะม่วงได้หาสิพันนะ
เออ
ได้บ่เลย
อันนี้ต้นต้นหกบ่
สิบ
ต้นหกสิบ
เอาบ่ เดี๋ยวสิไปซื้ออันไม้อัน
ซอยเพิ่นห้านนั่นเนาะ
อ่าตำรวจเพิ่นพี่น้องเนาะครับ
มื้อนี้คอยว่าน้องไม้คอยว่าใบอันกกดอกไม้ยางคอยว่าเอ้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 า มื้อนี้น่ะกินนี่ตกใจว่าตีนรถแล้วแตก
แม่
คอยว่าเฮ้ยมันยังวะ แม่นห้านซ่อมอยู่บ่นะฮะ
มะม่วงอันมะม่วงแบบเฮากินเมื่อวานนี่เด้นี่ใหญ่น่ะ
หมากใหญ่ๆเห็นบ่เขียวเสวยบ่
หมายใหญ่บ่
อืมหมากใหญ่ๆหมากกะโลเห็นบ่ โอ
เอา
้
มาให้กับบัด
ไอ้เปิดพวกไอ้เปิดเอาบ่
อ๋อ
เออ <laughs> สนใจวะ
บ่สนใจก่อนนะเพราะว่าเขายังสิไปหน้าอยู่เด้มื้อนี้เด้
เอ่อมีโอกาสจะมาฮู้จักว่ามีก็สิได้มาเอาเนาะ
แม่นแม่น ถ้ารู้จักว่ามีก็สิมา
เออโดยโดยป้ามาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เออ อันนี้เพิ่นอยากเบี้ยวเนาะ
ไม่เนาะ
อ๋อตัวนี้ออกดอกแล้ววะเซน
เออ
มึงแน่ออกดอกแล้วตัวนี้ <laughs>
เนาะเออ
มันมีอันนั้นมีเลี้ยงน้องมีไผ่กินซุ่มแล้วก็บงหวานเผ็ดน้ำผึ้ง
เออ
ไผ่ก็มีหลายไผ่บ่
เนาะ เอาเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องกันแหล้ว
ไผ่ยังอ่ะ หน่อไม้เลี้ยงน้องแบบออกตลอดนะนะ
เอาเอาสอง
เอาสองบอก
ใช้ เรือสองอัน
เอาไป
สองต้น
ไผ่ถ้าว่าไผ่กินดิบได้เลยนะเป็นบงหวานเผ็ดน้ำผึ้ง
กินดิบได้เลยก็มี อืม
อยากได้น้ำลายแต่ว่า
อ้าต้นมะกรูด
ตัวนี้เรากินดิบได้เลยนี่
กินได้เลย
อยากได้ต้นมะกรูดนะเนาะพี่น้องเอ้ยอ้า
ใช้จะได้เลี้ยงน้อง
อ๋อถามเมื่อสบายเนาะเอาต้นมะกรูดพี่น้อง
เอาแบบนี้พอดีแล้วเอานั้นตัวน้อยๆ
เอาตัวไหนก็
เอาใหญ่นะมันถือยาก
หาหาอ่าล่ำเขียวๆว่าเซน
เอาซ้ำซ้ำแขนนี่นะนี่ซ้ำนี่ก็ได้นี่ตัวนี้บ่แม่นบ่
ตัวนี้บอบงหวานตัวนี้อันนี้ไผ่กินซุ้ม หน่อหน่อใหญ่ๆลำน้อยเนี่ยตัวนี้ใหญ่
เลือกเบิ่งอยู่ว่าจะเอาตัวลำเขียวๆอันนี้อันนี้ไผ่หยังซะนี่ฮะ
ใบน้อยแบบ ข้างในก็มี บงหวานเผ็ดน้ำผึ้ง
ใช่ใช่มาเลี้ยงน้องนี่
บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
นี่แล้ว
เออ
นี่นี่ใบแบบนี้ใบแบบนี้แม่นเบิด
แม่นบ่ได้นี่บ่
แม่น นี่ใบใหญ่แบบนี้ค่ะไผ่กินซุ้ม
แม่นแม่น
อ๋อ
หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ตัวน่ะ เอาไผ่กินซุ้มหน่อไม้เลี้ยงน้องตัวอยู่นี่
โดย
อืม
หน่อไม้เลี้ยงน้องอ๋อหน่อไม้เลี้ยงน้องแบบมันจะเป็นคืออันคือหน้าเฮานั่นเด้แม่นบ่อันนั้นบ่
แม่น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 แบบนั้นแหละ
เออหน่อไม้เลี้ยงน้องนั่นน่ะเนาะ
แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้อง
นั่นน่ะออกตลอดบ่ไผ่กินซุ้มน่ะมันกออกตลอดคือการแห้งตัดแห้งแตก
เออ
อ
อืมื
มไผ่
พอ
อันนั้น
กินซุ้มก็ออกตลอดคือกันเนาะ
หน่อไม้เนี่ยมันคือมันคือเป็นคือหน่อไม้ไม้สังไผ่นี่เด้เนาะเอาไว้หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
โดย โดย
เออ
มันคล้ายๆคือไม้จังไผ่แต่ว่าเวลาออกนอน่ะคืออยู่น้ำหน้าน่ะมันบ่ได้มี
เออแบบคืออยู่หน้าหันเนาะ
มันบ่มันอันทางในมันน่ะมันสิบ่เป็นรูแล้วมันสิตันนะ
เออหันบ่โอ้ยข้อย
อ่าแม่มันสิตันซะอยู่ในนานะ
ข้อยเข้าใจว่าหน่อไม้อันนั้นหน่อไม้ไผ่ตัวมันใหญ่ยอดใหญ่
บ่บ่อันนั้นเพิ่นฮ้องไผหวานแม่นบ่
ที่ว่าหน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องไงแต่บ่แม่นเนาะ
บ่บ่อันนั้นไผ่กินซุ้มหน่อ
บ่บ่บ่แม่นว่าซั่นตัวนั้นน่ะไผหวาน
เอ
ใหญ่ๆนะ
อ
โอ้เพิ่นฮ้องไผกินซุ่มบ่
แม่นไผ่กินซุ้ม
โอ
เออเฮาบ่จักแต่
้
บางคนก็เอิ้นไผ่ลืมแล้ง
เนาะ
ไผลืมแล้ง
เพราะว่ามันก็คือกับอันนี้แหละคือกับกับเลี้ยงน้องเนี่ยมันก็ออกตลอดคือกัน
อืมตัวนี้ได้สบเซนอันนี้พะมันยังใส่ตัวนี้คือมีแหนงได้น่ะ
อันอันนั้นแหละกินซุ้มเลยนี่
ตัวนี้กินซุปแหละมันแบบคือหน้าเฮาอันนี้ตัวนี้น่ะนี่ใบใหญ่
แห้งตัดแล้วมันก็แตก
โอ้ใบใหญ่ๆ
เออแบบอันนี้มันเป็นแบบคือคือดอกไม้เชียงไผ่แต่ว่ามันเป็น
เอ่อ
นั่นน่ะนะ
เหี่ยวๆตัวนี้เนาะ
เออเอาเอาแบบนี้แหละมันมันมันบอกว่าให้เอาดอกไม้เลี้ยงน้องเนาะ
เดี๋ยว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  อันนี้เนี่ย
ก็มัน
บ่ใช่นั่นเจ้าคืออันเอาเอาตัวตัวลำตัวเขียวๆนะมันยังบ่เขียวๆใหญ่ๆอ่ะ
เอาใหญ่แหละ
บ่ใหญ่ๆตัวในน่ะ อันนั้นน่ะอันเดียวกันบ่แม่นหน่อไม้อันเดียวกันอยู่บ่
อันเดียวกันนั่นแหละ
เดียวกัน
อ่า
สิไปย่างเอาบ่ล่ะ
บ่บ่ตัวนี้นะมันมันลำมันแตกนะว่าเช่นว่ามันปลูกมันว่าบ่ติด
อืม
อ๋อ
ตัวนั้นนะตัวใกล้มือน่ะแม่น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 
ไหน อ๋อตัวนี้ได้ใหญ่แท้นี่
เฮ้อ มันจังมันจังติดเลยนะ
กับอะไรอีก
สิยากบ่
เบิ่งว่าค่ะ
กับตัวหน่อยตัวหน่อยนะ
หนักบ่เบิ่งก่อนเออได้อยู่แล้วว่า
นี่มันก็แตกดีอยู่เนาะ
เออตัวหาตัวใดมันแตกๆแม่น
ก็มัดเนาะ เอามัดได้บ่ มัด
ได้ได้เดี๋ยวเขามันให้
เออมัด
โดย เคลื่อนเคลื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งอ่ะ
เมื่อกี้ว่าเพิ่นห้านเดียวกันก็ไปเอาม่วงอยู่ห้านพู้
เคลื่อนเคลื่อน
เมื่อกี้
อืมต้นผักอัน
จะเอาอะไรเนี่ย
ผักขี้เหล็กกับเอ้ยอีหยังก็ต้น เพิ่นห้องดอกแคเนาะต้นดอกแคพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขี้เล็กเลยวันนี้
ดอกแคเป็นผักขี้เหล็ก
เสียว่าได้ที่นี่เอาหลายคน
ฮะ จังว่าเด้อนี่ข้อยว่าสิให้เจ้าได้ถือนี่
เอาจะถือเอายังบ่คาย เออม่วงยังบ่คาย
เลือกเลือกกันว่าต้นบักใหญ่แน่สุดท้ายว่าข่อยให้เจ้าได้ถือดิ
เพราะแล้วโอ้แล้วคันคันมีตัวนั้นก่อนจังสิมาซื้อหลายๆนี่นะจอดทึบเด้ออยู่นะ
มีตัวไหน จอดทะลุทะเลนั่นวะ
ข่อยก็ข่อยก็อยากใส่รถเนี่ยนั่นคือกันนะ
เออ ถ้ามีตัวต่อทะลุทะเลนะข่อยว่าสิเอาต้นนั้นใบมะกรูดนำอีกได้
ก็มาเอามะม่วงแอปเปิ้ลนะมันจังงั้นนั่น
อ๋ออันนี้อันอันนี้หมักหมักม่วงเขียวเสวยบ่
อ๋ออันนี้ก็ได้อยู่ แล้วเราก็จัง ทยอยซื้อไปเรื่อยบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า
ช่วงต้นแล้วบ่นี่นะ
เบิ่ง
สองต้น
คือกันเลยบ่
เบิ่งพื้นที่เพิ่นก่อนเนาะ
อ่า
เคี้ยวหน่อยก็เคี้ยวใหญ่
อื
งามงามอยู่
ม
เขียวน้อยเขียวใหญ่เนาะ
เอ้ยผักนี่กินได้อีกได้นี่
โอ้มัด อ่าโอ้เพิ่นเพิ่นห้องพักอีหยังก่อนนี่ไหมคะ
<laughs>
ออกเลยมัน มันเป็นพักหญ้า
อ๋อ
เอา
นี่แหละมันบ่แม่นพักกินได้
อ่าแต่ว่าก็เขาเจ้ากินอยู่แม่นบ่
มันออกนอกแล้วมันยังไม่ขาดแล้วนะ
นะคะ
มันห้องเนาะยังยังกำลัง <laughs> ตัวออกนอกก็มีหากเพิ่นอันห้องไผ่หยังก่อนตัวมัน
ไข่กินซุป
ไผ่กินซุ่มตัวนะพี่น้องเอ้ย อ่า คัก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 เนาะมีแต่ต้นงามๆหมักพริกก็ซื้อเมื่อ
มีวัตถุต้นเนาะ
กินได้เบิดกินได้เลยหมักพริกกะ เออต้นมะเขียบเบี้ยเขียบพี่น้อง มะเขียบหมากง่ายๆเห็นบ่นี่ไหมคะ
มาเขียบหนังมาเขียบใหญ่ๆนะเป็นอันเผ็ดปากซอง
โอ
เขากำลัง้นิยมปลูกคือการเผ็ดปากซองกันเลย
อืมเขียบเห็ดปักซอง
เพราะมันปลูกไว้อยู่เลยมันมันปลูกเนาะมันใหญ่ไว้ปลูกไว้ที่น่ะ
เนาะ อืม
ว่ามันว่าอยากได้อยู่แต่ว่ามันแบบ
ป้าพุ่นน่ะบง
เวลาเมื่อที่นะมันก็ยาก
ใบมะกรูดเจ้าบงเขา
บ้านที่เอิ้นมาอีหยังนี่
เลย มะกะเต็บ
แซ่บ
เอ้า
เออใช่ไหมครับ
ตัว
เออ
มายัง
แห่ได้บ้านเพิ่น
เออมันก็แซ่บเลย
ต้นเฮ
ข่อยมาแรกๆนะว่าจิตว่า เอาบ่มากระเต็บไว้มากระเต็บเฮ็ดอยู่นอกตัวแห่นะ
แป๊บสิ คือว่ามักตัวแฮติ
แต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ
เพราะอยู่ในน้ำมีต้นหนึงเด้
อ๋
แต่นี่ต้นนึงเท่าไหร่เนาะ
อ
กันเนาะ
โดยเอิ้นหมากกะเต็บบ้านเฮา
หาแล้ว หาแล้ว หามากระเต็บ
อ๋อ เดี๋ยวอันต้นเอิ้นเงินเอิ้นข้ามมานั่นเฮาถือเมื่อสบายเฮาจึงเอา อ่าเมื่อใดบ่าวต้าแล่นผ่านมาจังให้เพิ่น
เอิ้นบ่
อ่าเอิ้นเอาเอิ้นเงินเอิ้นคำมาเถื่อเงินกำลังสิลอยไปแล้วมาพี่มาพี่เราก็แว่แล้วเนาะ
ไหนเนาะ มีส่วนแน่เนาะ
เออมีชวนนะว่าเออมาพี่มาพี่มาพี่ว่ะเอาก็นางนางคอกน้ำบ่อมบ่ต้นนางคอกว่ะ
มีหมดเนาะหลัก
คักอยู่เลย
เออมีพี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะ
หลายอย่างหลายแนว
ปลูกเอง
เออ
มาต้นของไม้
เพราะว่าเขา
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาซื้อตอนอีก
เพราะว่าเครื่องเขาสั่งมาได้ให้โดยตรงก็คอยมีไว้อยู่
โดย เป็นไงนัก เอ
บันได
เนาะ
อโดยโดยอันนี้อันนี้นี่ต้นหนึ่งเท่าไหร่ก็
ห้าสิบ
ห้าสิบเออก็ก็โอเคอยู่เนาะ
พัน ตอนนั้นหกสิบพัน ตอนนั้นต้นละหกสิบพัน
โดย
เนาะเอาได้
เอาเอาเมื่อสะดวกสบายเขาจังมาเอา
บอกอะไรนะ จะบริหาร
แล้วเดี๋ยว
บ่มีรถใหญ่
มันยังยากอยู่
โอ้ยได้ได้
บ่มีรถใหญ่
แต่ว่าแรง
บ่
อืม
คันเฮาคันเฮาเฮาได้ข่าวว่าซื้อที่ว่าคันว่าอยากได้ต้นหยังก็เอารถเสื้อรถสินะมันเออมันก็ได้มันก็ได้ปลูกไว้ซั่นน่ะเอออันนั้นปลูกรถ
จับเอาจับเอาดูเนาะ โดย
เออมันมีหม่องไว้อะเมื่อได้
ข่อยสนใจต้นมะกรูดข่อยนะ
ส่วนหนึ่งก็เป็น
เออเดี๋ยวก็
ต้นใบมะกรูดเพราะว่าปลูกถ้าพ่อกับถ้าแม่แล้วปลูกได้เทื่อปลูกนะมัน
ป้าแม่
เอาก็เอาเมื่อแหละก็ใช้ตะกร้ารถเมื่อน่ะได้อยู่ดอก
บ่มันบ่ติดนะนะ ได้อยู่บ่
ได้บ่
ได้บ่บ่ใช่
เอานิดหน่อยหนึ่งเนาะ
อุ้ยเอาเอาหาต้นงามๆให้ข่อยแน่จ้ะเอ้ยอยากได้อ่ะ
นี่ได้อย่างงามแล้วนี่น่ะ
<laughs> งามไปละสามต้นเลยเนาะ
เอามาปลูกอยู่เฮือนนะปลูกแถวนั่นน่ะ
ต้นเท่าไหร่นี่นะ
โดยละ
คนละค่ะ
ต้นละเศร้าห้า สามีนาก็อยากได้ เบิ่งแล้วเหยียบต้นไม้เพิ่นเป็นโทษเด้อ จะสิเอานี่เลยติดใจเนี่ยสามต้นเลยเนาะ
ได้สามต้นโลดนี่นะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเมื่อแล้วค่อยแชร์จะปลูกลองเบิ่ง
เออข้อยสิปลูกแล้ว
ปลูกอยู่อยู่เฮือนหั่นเลยเนาะเดินเฮือนหายังเทื่อติดพี่น้องเอ้ย
อยากปลูกแล้วบ่อยากปลูกแล้วบ่ใช่
แล้วมือมือเขาตั้งใจมาเอาก่อน
เออ
อันนี้ไล่อยู่แล้วว่า
ตั้งใจ
ได้อยู่นี่เนาะ
ตั้งใจมาหาพี่เด้อ
<laughs> ตั้งใจมาหาเลยวะ
เพราะว่าเขายังไปเมื่อหน่าอยู่เด้ยังไป
เอาลุงจิตว่ายังสิไปข้างหน้าอยู่บ่เซ
เออก็
เอาได้อยู่บ่
ได้อยู่ส่ำนี้น่ะมันบ่ได้เอาตัวใหญ่
ได้อยู่ ต้นต้นตัวนี้งามแท้นี่บ่เซน
นั่นค่อยจับแล้วได้เดี๋ยวมาได้
<laughs> นี่สามต้นเลยนี่คือกันนี่
ต้น
อ้าว
อ๋อสามต้นนะเบิ่งเลยเบิ่งเลย
ได้
สามต้นเลยอ๋อต้นคักๆอันนี้ก็สามคือกันนะบ่เซนไง เอาตัวนี้วะ
เออเห็นตามมันเนาะแล้วแต่แล้ว
เออตัวนี้มันเป็นแบบอ่า
ตัวใดก็งามคือกันเบิด
งามอยู่ค่ะเป็นเบี้ยวๆนะตัวนี้มันตรงๆ
เออ
ค่อยมาตรงมาลี่
เอาเอาแล้วตัวใดก็
ตรงนี้นี่สองต้น
อ่า
เอาเอาบุญต้นเนาะอ่า เด้อเมื่อปลูก เจ้าสิเอาบ่เจ้าน่ะ
อ๋อสหะ
เจ้าเอาบ่ เอาต้นหนึ่ง
แม่น
แล้วก็เอาต้นหนึ่งเอาต้นหนึ่ง
แต่
เอาเอาตัวนี้แหละ
อ่ะ
เลย มันไม่ได้เป็นนั่นบ่
ไป ไปใส่ถุงให้ก่อนนะไปใส่ถุงให้
เอาต้นนี้นะว่าเอาต้นนี้ต้นนี้
ฮะ
เอาต้นนี้ตัวตัวอันสาม
เอาตัวไหนออก
เอาตัวสามตัวนี้ออกอ่าเอาตัวนี้โดยโดยโดย
อันนี้บอก
อ่า เอา ได้แล้วได้แล้วดีใจดีใจเดี๋ยวสิให้ทั้งมอเซนเพิ่นปลูกให้ต้นนั้น
ให้
ก็หาพันบ่
ใบมะกรูด
โดย
โดย บายบานนี้
ไปเด้อ
เนาะ
เพิ่นมีน้ำโอ้จะบาดเจ็บ
ใส่ตะกร้าเอา ต้นมีน้ำแต่ว่าขาดเพิ่นนี่ต้มยำบ่แซ่บได้
แม่นอยู่ได้ล่ะ
<laughs> แม่นถ้าขาดนี่ต้มยำบ่แซ่บโลดอ่าของมีข้าวมีหยัง
ใส่ถุงที่ตึง
ได้บ่ได้บ่
แล้วก็บ่จิตบ่ว่าง
ไปบัดนี้เฮาสิเอาไปไปได้เนาะบัดนี้เนาะ อ่าโดยขอบใจได้ๆเด้อโดย อ่า
เสียเมื่อกันนะ
เอาเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ววันนี้
มันสิบ่แนมเป็นแถวบ่นี่
ค่อยพอนะ
<laughs> เอาไปนี่เลยเหรอว่าเซน
ฮะ
เอาไปใส่แบบนี้เลยบ่
<laughs> ซื้อไว้ให้เพิ่นตัวนี้
เสื้อหนาวจังว่าเอาเหรอ
โอ้เจ้า
เออใส่ได้บ่
ตาเจ้าว่างบ่
ฮะ
ตาว่างอยู่บ่
เอาอันอันนี้ออกก็ได้เอากาแฟออกก็ได้
บ่ได้เลยเนี่ย
ได้บ่มัดบ่
มาก่อนมันสิก่อน
อ่ามัดใส่อันนั้นเอา เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไป พบพ่อกันอยู่ อ่ายังไม่ได้เสลยเลยได้เนาะชื่อไปให้ไผว่าเซน
ซื้อไปให้แม่อุตสา
อ่าซื้อไปให้แม่อุสาโอ้ยดีใจนะแม่อุสาเพิ่นพี่น้องซะเนาะโดยเอาไปพบพ่อกันอยู่เฮือนแม่อุสาพุ่นเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้แม่อยากได้เด้ลูกเอ้ยอยากได้แฮงอีหลีเดี๋ยวว่าวันนี้นี่แม่น่ะ
โดย อยากไล่แห้งอีดีวะ
ซื้อมาแล้วสิว่าซื้อไปให้เราอีกแล้วนี่ก็บ่ซื้อไปให้เราอีกต้นบ่เนาะ
ฮะ
ซื้อไปให้เราอีกต้นน่ะเป็นหยังซั่นเนาะ
อันอันกกมะกรูดนี่บ่เราก็อยากได้อยู่บ่
โอ้ย โอ้ถามมาอีกได้บ่เนาะ
ก็มีก็อยากได้ดิ
ก็มีขึ้นเราให้เอาแล้ว
จังหน่อยเราอยากไล่นะติให้เอาไปให้เราสักต้นหนึ่งไหม
เออ โอ้ย กันให้รับมาเบิ่งเองเราอีกได้เบิดผู้แล้วแถวนี้ เนาะ
เอาเอาไปเลือกให้เราอีกป้ามินสาวมินาเนาะโดย
เออโน่นโน่นสิน้อยใจได้ ถ้าก็ซื้อถ้าก็ซื้อเอาแล้วบัดบัดสุดท้ายแล้วบ่ได้บัดนี้
เราบ่ได้วะ
เออเอาแล้วต้นหนึงไป
เอาเอาให้เราต้นหนึ่งซะเนาะ
สองต้นก็ได้เอาสองอย่างก็ได้มันหาสิบพันต้นนี่
โดยโดยเอาเลือกเอาต้นงามๆซะเนาะ เอา โดย ลืมแม่อุสาพี่น้องเลยเนาะ
นี่เนาะ
อ่าเอาอ่าเอาต้น หมักนาวหมักนาวมีบ่
บางน้ำมีแต่ต้นใหญ่
หมักนาวมีแต่ต้นใหญ่ได้บ่แสน
มันเป็นต้นต้นต้นเดียวต้นเดียวเลย
ตัวใดก็
อันนี้ก็เป็นมะกรูดคือกัน
โอ้มะกรูด
แม่บางน้ำเขาเอามาแต่ต้นใหญ่เอานี่แหละมาเจอ
เอาเอาอย่างอีกเนาะอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย หมักหมักพริกนี่บ่
เอาพริกนี่ว่านี่ เนาะมันจะได้กินไว้
หมัก
<laughs> มันมางแล้วนะ
ไรกินรถบ่ได้ซื้อติ เนาะเอาเอาเอาต้นนี้เลยเนาะ โดย
แต่มันใหญ่นะ
หากมันใหญ่เนาะถือยากได้เถอะพี่น้องเลยเนาะ เอาเอาเพิ่มอีกต้นหนึ่งเนาะ
นี่เอาตัวกวมนี้ค่ะตัวไหน
ต้นปูต้นไผ่เรามีบ่ได้ติ
อ่าได้
โอ้เอาดอกแค่กับใบมะกรูดพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะเนาะสามีนาเอาไปใจเพิ่นได้ก็ได้ โดย พาพี่น้องเอ้ย มาเห็นแต่ก็มีแต่แนวงามๆเนาะ อยู่ในห้างเพิ่นก็มีดินพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นไม้ตกแต่ง ใส่
เคยเห็นมา
เฮ้ยฮะ
เกิดมายังเคยเห็น
โอ้ยหมักพริกว่านี่ฮะ เอาหมักพริกอีหยังนี่
เกิด บูฮู เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย
แล้วข่อยก็ข้างข้างแรกคือกัน
ครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs> มันก็เป็นหมักพริกรสชาติแบบเดียวกับหมักพริกเฮาบ่นี่ฮะ
บ่มันจะบ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดบ่โอ้
ดีแล้วปะ
โดยโดยโดยโอ้หมักพริกอีหยังก็เพิ่นห้องนี่แม่ค่ะ
เขาหากเอามาส่งได้ยังบ่ได้ว่า
โอ้ โอ้คักเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันคล้ายๆคืออัน ไอ้ดอกมะลิเนาะคือดอกไม้พี่น้องเอ้ย โดย
แม่นคล้ายๆคือดอกไม้
คือดอกไม้คือดอกมะลินะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยขอบใจเด้อ
อืมโดยขอบใจขอบใจคือกันค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตะซื้อไปซื้อมาดื่ม อ่า ดื่มแม่อุตสาพี่น้องเอ้ยซื้อต้นมะกรูดได้บัดอยากซื้ออยากให้แม่อุตสานำ
แค่ข่าวอยู่แล้วว่า
อืม
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แม่นแม่น
แค่ข่าว
ดอกแค่ขาว
แค่แดงกินบ่ได้
เขาเห็นมักพริกนะ
เอ้าแม่นซะวะดอกแค่แดงกินบ่ได้บ่
กินได้บ่จ๊ะ
บ่จะเคยเห็นแล้วบ่
ได้
ไป
คือคือเห็น
เคยเห็นแล้วนะ
อิหยังก็อันนี้ใส่ตะกร้าเจ้าบ่ว่าจิต
ได้สิบ่มันบ่ได้บ่จ๊ะ
ยังบ่ว่างยังบ่ตะ
ใส่นี่แล้ว
อ้าวสาใส่นี่เนาะ
เออ
มันมัน
ตอนแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นมักพริกเลย
เบิ่งมันมันสิเป็นแบบคือดอกดอกไม้นะบ่จิต
มันบ่ขึ้น ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อ้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพากันบ่บังเจ้าบ่บ่เซนอันนี้นะให้คอยถือบ่
โอ้ยไปถือได้นักปานนี่
บ่
บ่บ่ต้องถือ
บ่จะมาตั้งทางหลังนะจะมาบังเจ้า
บ่บ่บ่แล้ววางสิได้อยู่
ได้อยู่เนาะ โอเคสะพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้เนาะพากันเดินทางบัดนี้ทางลูกจิตกับทางนี้แบบ <laughs> ไปพร้อมแล้วบ่
พร้อมเดินทาง
ไปไปสะเนาะสบายดีเด้อเนาะโดยโดยสบายดีทั้งบ่แสนพร้อมโดยพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ